ก็ต้องขอบคุณที่ให้เกียรติมาเยี่ยมชมโรงไฟฟ้าน้ำพองของเราก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ขออนุญาต นำเสนอสั้นๆเดี๋ยวจะมีครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเยี่ยมชมโรงไฟฟ้าเรา โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสพาเด็กเด็กๆนะครับ นักเรียนที่มาติวเนี่ยมาดูก็ได้นะ จะไปเรียนต่อวิศวะ ไปเรียนต่อสายช่างสาย เทคโนโลยีพวกนักวิจัยอะไรพวกนี้ สามารถที่เข้ามาดูได้เพราะเขาเกิดไอเดีย โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจินตนาจันทร์เผ่าแสง ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายบริหารงานทั่วไป ในนามตัวแทนของคณะเยี่ยมชม ทุกคนดีใจแล้วก็ประทับใจ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น แล้วก็เป็นกันเองอย่างดียิ่ง วันนี้พวกเราได้รู้ได้เห็นในสิ่งที่เราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมาก่อน พร้อมทั้งเรายังได้รับชมการบรรยายพิเศษ เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของการผลิตไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าน้ำพองด้วย ซึ่งเชื่อมั่นว่าเป็นประโยชน์ต่อพวกเราอย่างแน่นอน การศึกษาดูงานในครั้งนี้ หากทางคณะทำ รบกวนท่านหรือเป็นทำให้ท่านลำบาก เราก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งเลย ทางคุณมนูสิทธิสอนหัวหน้ากองบริหารของโรงไฟฟ้าน้ำพอง การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยด้วย พร้อมเอ่อทางเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ให้ความรู้แล้วก็ทุกอย่างในการดูงานศึกษาในครั้งนี้ หวังว่าโอกาสต่อไปก็มีโอกาสได้กลับมาเยี่ยมชมของโรงงานไฟฟ้าครั้งต่อๆไปนะคะ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หลังจากที่ได้ไปศึกษาดูงานที่โรงงานไฟฟ้าน้ำพองวันนี้นะคะ เฟรมนะคะขออนุญาตเป็นตัวแทนจากศูนย์ประสานงานวิชาการขอนแก่นสถาบัน The Act นะคะ กล่าวขอขอบพระคุณพี่มนูนเป็นอย่างสูงนะคะ ที่วันนี้ได้สละเวลาอันมีค่าของพี่มนูนนะคะ ซึ่งเป็นวันหยุดของทางพี่มนูนเองด้วยนะคะ ก็ได้อุตส่าห์พาพวกเราได้ชมกับทางโรงงานไฟฟ้านะคะ แล้วก็ให้ความรู้มากมายเลย ทั้งที่อากาศก็ร้อนแต่ว่าพี่มนูนก็ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีเลยนะคะ มีความแบบว่าให้บริการที่ดีมากๆ แล้วก็ได้รับความต้อนรับที่ดีมากๆจากพี่มนูนและทีมงานนะคะ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ ทางทีมงานศูนย์ประสานงานวิชาการขอนแก่นสถาบัน The Act เนี่ยก็รู้สึกประทับใจพี่มนูนทุกๆคนเลยนะคะ พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าได้รับการบริการได้รับข้อมูลที่ลึกแล้วก็ วี ไอ พี มากๆเลยนะคะสำหรับทริปนี้ทุกคนก็แฮปปี้มากๆ ไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าจัดการในเรื่องต่างๆให้รวมถึงการให้ข้อมูลพาชมโรงงานทั้งได้ความรู้ได้ทานเบรกที่อร่อย แล้วก็ได้เห็นพี่ๆทุกคนที่มีความรู้ความสามารถกันมากๆ แล้วก็เก่าแก่ประสบการณ์มากๆเลยนะคะ ก็พวกพี่ก็เป็นแรงบันดาลใจให้พวกหนูในการทำงานนะคะ จะได้มีมี inspiration เหมือนที่พี่มนูนบอกนะคะ จะได้นำไปใช้ในการทำงาน แล้วก็วันนี้ได้รับพลังดีๆจากพี่มนูนเลยค่ะ ทั้งแรงกายแล้วก็แรงใจรู้สึกว่าทางพี่มนูนแล้วก็ทางทีมงานเนี่ยให้กับพวกเราแบบเต็มร้อยเลยจริงๆ ก็ขอเป็นตัวแทนในการกล่าวขอบคุณพี่ แล้วก็ตรงนี้ก็หาโอกาสดีๆแบบนี้ได้ยากมากๆเลยนะคะ ขอให้พี่มนูนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไว้มีโอกาสได้พบเจอกันอีกแน่นอนค่ะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ